มินจ๋าสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
วันนี้วินน้อยก็เกาะแม่คำสายตลอดเลย
เออวันนี้ไม่รู้ว่าอะไรอยู่กับเมฆคำใสทั้งวัน
หัว
ชวนไป ชวนไปอันนักก็ไม่ไปไปเซเว่นก่อนนะ ไปก่อนนะ จ้าจ้าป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 ้าแตนก็ไปด้วยป้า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  มันแลนมันแลนไปเอาผ้าห่มมันผ้าห่มมันไปถามป้าแตนพาไปตอนเด้อไปไปตอนเลิกไปไปไปถามป้าแล้วไปไปตอนไหนถามป้าแตนแล้วไปไปถามป้าแตนไปตอนไหน ถามตอนไหนไปตอนไหน จะเอเดี๋ยวจะเอเดี๋ยวจะเอเดี๋ยว
โดนย่าชีโกหกแล้ว ย่าชีคิดตัวถามย่าชีสิ
ถาม
ย่าชีขับรถก็ไม่เป็น โกหกมินน้อยด้วย
ใครใครขับรถนะเมื่อวานมีน้อยใครขับรถ ใครขับรถเมื่อวาน แม่เปรี้ยวเออ แม่เปรี้ยวพาไป
อาบูไอบูเจนยู
หลองเพลงเนี่ย
ร้องเพลง คุณครูพาร้องบ่ลูก คุณครูพาร้องบ่
ล้างเอง
มีร้องเอง เพราะทำไมถึงเก่งจังเลย มินร้องเอง กินอะไรนะ กินอะไรนะ
พลาสติก
ฮะอ่า
พลาสติก
<laughs> อ๋อ ไม่รู้เลยชิไม่รู้เลย
พลาสติก
พลาสติกเหรอลูก โอ้
R U T I M T I L I U
นี่คนร้องเพลงนี่คนร้องเพลงภาษาอังกฤษ อ่ะร้องใหม่ร้องใหม่ร้องให้ฟังหน่อย
T I M T I L I U
E I M Y I U โอ้ทำไมเก่งกว่าชีเลย เก่งกว่าย่าชีเลย เก่งกว่าเก่งเก่งมาก
S I M S I M
อือฮึ
I L I U
นะคนได้เยอะ
อ้าว
อ้าว
เป็นเลย
อ้าว มันเป็นอะไร อ้าว มันเป็นอะไร
T I L T I L I U.
อือฮึ อ๋อไปโรงโรงเรียนวันเดียวร้องเพลงเป็นเฮ้ย อ้าว ไม่ให้ใครออก ไม่ให้ใครออกคะไปเราไปดูเขาติดหน้าต่างปะ เอามาแล้วน้องปุ๊
Channel
ถ่ายได้อยู่บ่ แน่ได้เนาะ
ใช่เหรอ
ไปถ่ายบัตร ถ่ายบัตรบ้านม่วง
ใช่ได้บัตรอะไรก็ได้
บัตรหมดอายุ บ่ ไป เอ้าอะไร
ไม่มีเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
มามา
ไม่ไปไปดูเขาทำมันนึงไปไปดูเขาติดหน้าต่างไป
มันล้ม
ไม่ร้อน มันฝนจะตกอยู่ รถใครเนี่ยชิรถใครมิน รถใคร
ชีแตก
รถใครคะ
ชีแตก
รถลุงชีต มา มาพี่มาพี่มาพี่
เอามาสิพี่ เอามาสิพี่ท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 ี่
ไป เดินไปไปดูไปดูเขาทำอะไรนะไปดูเขาติดหน้าต่างก่อน
กันหมดแล้ว
เดี๋ยวไปดูเขาติดหน้าต่าง ไปดูเขาติดหน้าต่างก่อน
เอาน้ำแล้วครับที่น้ำ
ไป
หมดที่เลยผม
จังหวะนี่นะ คืออะไรจิโก
นี่ก็ติดบานนี้เสร็จแล้ว เป็นบานที่สอง
ห้อง
มาดูใกล้ๆ
หาในห้อง หาในห้องหาในห้อง ไปละไปละ เอาปากกามาหน่อยดิโอ้ได้อยู่ นี่คือยึด เอาดิ ลงมา ลงมา เอ๊ะ เอาว่า เอ๊ะ หาในห้อง เปิดตู้ไปนี่ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเปิดประตูกันลูก ลูก เปิดประตูให้มันยิ่งล็อกไว้นะเมื่อมันไหลลง
แก้ได้ไหม ไปเปิดไปไหนกัน
<laughs>
ว้าย เดี๋ยว
<laughs>
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ไปดึงเข้า
หนูเป็นอะไรนะเมื่อเช้า
พี่เหมียวล่ะ
เอาเขาเข้าไปโรงเรียนเหรอเนาะ มีแต่มินนั่นแหละ เป็นอะไรไม่สบายอีกแล้วเหรอ
หนูเป็นอะไรนะหนูถึงไม่ได้ไปเมื่อเช้า
มันเป็นอะไร
หนูปวดอะไรนะ
หนูเจ็บขา
อะไรนะ
หนูเจ็บขา
ขา
หนูเจ็บขา
หนูเจ็บขาแล้วตอนนี้ล่ะหายหรือยัง
ขาแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วก็ไปโรงเรียนปะ
อืม
ปั๊บป้าพูจะไปส่ง
เป็นตอนเช้าแต่ตอนสายๆมาก็หาย
เป็นตอนเช้า
พรุ่งนี้จ้ะ
โอ้ยหัวเข่ารูนน้อยเดียวนึงแม่ก็พาไปโรงเรียนเป็นนี่
เป็นเป็นแค่ตอนเช้าเหรอ
<laughs> อ่าเป็นแค่ตอนเช้า
หลานก่อยข้างไปโรงเรียนนี่เนี่ย
อืม
เป็นน้าแม่มานานอย่าไปโทษลูกด้วยแบบนี้นะ
อ้าวสร้าง
นั่ง
<laughs>
ว่า
ยกประตูกันแล้วก็จะใส่เทียม
โอ้ใส่หน้าต่างแล้วยางเร็วเลย
อืม
ใส่หน้าต่าง
มิดห้าวนั่นสอบขึ้นเล็กง้อวันนี้ไปซ้าย สอบขึ้นเล็กง้อ
โอเคจะมาจะดมแล้ว
ลูกชายเมื่อหัวมือลูกชายมาก็ยังว่าไปและมาแล้วเอ้ามันเพิ่นมาแต่มื้อหึง
เฮ้ย
ไม่เลยวะ ด้วยกำลัง
มามื้อเช้าได้สายบ่
นั่น
สมมาเอาคลิปเขาตอนนี้ล่ะ
ฮะ
ไปนอนลงคลิปอยู่แต่โดม อันนั้นมันไม่ลงไม่ได้
สร้างใส่แว่นตาดำเนี่ยมีมองเดียวมีที่เดียวในโลกสร้างแว่นตาดำในงานเนี่ย
อ่าแมน มีช่างเดียวในโลกบ่
นี่
แมน
เสื้อสีชมพูเหรอ
ช่างแว่นตาดำบ่ใส่เสื้อสีชมพู
มื่อนี้เขาใส่สีส้มไม่ใส่สีชมพู
อยากดับ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออ อ่ะ
ใส่หน้าต่างแล้ว
ฮะ ยิงเลยวะ ยิงเบิดเลยวะ
อืม
ยิงเลยเขายิงเบิดสามตัวเลยยิงอีก
ยิงเด็กตัวอยู่
<laughs>
คือว่ายิงใส่หูเก่าอีก
มักหูเก่าเนาะ
สี่สี่ห้า
นับเม็ดไปอีกอันนี้ ที่เขียนชื่อไว้ได้บัดนี้เด้อ
อยู่ร่มไป
เออคือได้ใส่สวยงาม
รักน้อยๆแต่รักนิดๆ
นั่น
โอ้ระวังเหล็กนะระวังนะ
อ่ะไปไปไปลูกไปไปยับมาไปไป
เดี๋ยวจะตัดตัดเด็กก่อนตัดเด็กก่อน
รักที่คิดที่คิด
เอ้ย มันยานนะมันมา
สอยยาวๆเลย
ไปแล้วยากไปแล้ว
รักน้อยๆน้อยน้อยน้อย
เอาไปแล้วไปแล้ว มันยาน แม่ไม่เมน ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ยานโย
ตรงเส้นนี้ไม่ถึงหรอ ไม่ถึงครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ